เราจะลองตัดดูโพรงด้านในนะคะ ตัวนี้เราจะลองตัดดูนะ อืม เสียงแบบว่ากรอบมาก โอเค
วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูแม่แหววทำครัวซองสองสีกันนะคะ เราก็เริ่มต้นจากการรีดแป้งโดครัวซองเหมือนเดิมนะ ตัวนี้แม่แหววพับสี่นะคะ จากนั้นเราก็รีดขยายไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการพับสามค่ะ แล้วเราก็จะพักแป้งนะคะ ไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นเศษแป้งนะคะ ที่เราตัดเนาะ แม่แหววลองชั่งดูก็ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วเราเอาไปใส่ในโถตีนะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่แหววใช้สีแดงนะ สำหรับหัวตีนะคะ เราใช้หัวตีใบพัดนะคะ จากนั้นเราก็ผสมสีนะ เพื่อให้เข้ากับแป้งโดนะ ให้สีแบบว่าเนียนเลยเนาะ สำหรับใครถ้าไม่มีเครื่องตีแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนวดมือได้ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนิดนึงกว่ามันจะว่าเนียนเข้าเป็นสีเดียวกันนะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแป้งโดของเรานะคะ ก็จะได้สีแดงเนียนสวยแบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย จากนั้นนะคะ เราก็จะรีดขยายนะคะ โดโคซองนิดนึงนะคะ ให้ลักษณะมันเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ตัวนี้ถ้าแป้งโดนิ่มนะ เราจะรีดยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็โรยนวลแป้งไปนะคะ แล้วก็รีดนะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบบว่าใหญ่มากก็ได้ เพราะว่าเอากะลักษณะว่าให้มันมีลักษณะใกล้เคียงกับโดครัวซองที่เราพักไว้ในตู้เย็นนะ เพราะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาวางประกบด้านบนเพื่อรีด final cheese นะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แหววนะคะ จะใช้พลาสติกนะคลุมนะคะ พลาสติกคลุมแบบนี้เลย แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นก่อนหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราค่อยมาขั้นตอนต่อไป
นี่นะคะ พอเราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะ เราก็จะใส่แผ่นสีนะ แผ่นแป้งที่เป็นสีด้านบนเพื่อทำให้มันเป็นสองสีนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะรีดขยายไปนิดนึงก่อนเนาะ โอเค นี่นะคะ เราก็รีดขยายไปนิดนึง จากนั้นนะคะ เราก็เอาแผ่นครัวซองโดนะคะ ที่เราใส่สีเตรียมไว้นะ มาประกบด้านบนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะรีดขยายนิดนึงนะคะ นะคะเรารีดขยายไปนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นครัวซองอันนี้นะคะมาวางประคบด้านบนนี้เนาะเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะแบบว่าเอาฟอกกี้น้ำฉีดด้านบนนิดนึงเนาะมันจะได้แบบว่าติดกันนะ นี่นะคะแม่บอกก็วางทับไปเลยนะ แบบนี้ เห็นไหม อ่าถ้ามันเกินไปเยอะก็ตัดออกก็ได้นะคะไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะได้แบบนี้เดี๋ยวเราก็รีดขยายไปนะคะแม่แบบก็รีดขยายเหมือนเดิมเนาะ โอเค เพื่อนๆนะคะรีดให้ได้ความหนานะที่เราต้องการนะคะแม่อยากจะรีดให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะหรือว่า สี่ มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ แม่แบบก็จะลองตัดด้านข้างนะ
Doggy.
นี่นะคะเราก็จะได้แผ่นแป้งสองสีแบบนี้นะเห็นไหมเอ่ย นี่นะเดี๋ยวแม่แหววจะลองวัดความหนานะคะเพื่อนๆให้หนาประมาณนะสี่มิลนะคะหรือว่า ศูนย์จุดสี่ เนาะก็จะหนาประมาณนี้นะคะเราก็จะได้แผ่นแป้งสองสีแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเราก็จะม้วนครัวซองเนาะ ก็จะได้สองสีแบบนี้นะด้านบนเป็นสีแดงนะคะด้านล่างก็เป็นสีแป้งปกตินะคะความหนานะก็จะได้ประมาณนะ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตรนะคะหรือว่าสี่มิลนั่นเองนะคะตัวนี้นะเราจะสูงประมาณนะคะสามสิบเจ็ดนะวันนี้เราจะตัดที่ไซส์เก้าคูณสามสิบเจ็ดเนาะ โอเค อ่ะแป้งแม่แหวว เริ่ม นิ่มแล้วนะ เอ็ดองศาเซลเซียสนะแป้งเริ่มนิ่มแต่ไม่เป็นไรเราจะตัดเลยเนาะเราจะตัดที่ไซส์เก้าเซนนะคะ โอเค ปึ๊บ
ตัวนี้นะคะก็ม้วนพับมาแบบนี้ ม้วนปกติเลยเหมือนครัวซองเลย
ร้อนมาก ใหญ่ No, baby.
นี่นะเราก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นครัวซองสองสีเนอะ
Eier.
เห็นไหม จากนั้นเราก็เอาวางบนถาดนะ เพื่อพุฟได้เลยเนาะ นี่นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้
Will.
พุบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาครัวซองแบบนี้นะคะ อวบอ้วนสวยงามแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นครัวซองสองสีเนาะ ด้านบนก็จะเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบเลย สำหรับครัวซองสองสีนะคะ ไม่ต้องทาไข่แดงด้านบนนะ เราก็เอาเข้าเตาอบแบบนี้นะคะ อบอุณหภูมิปกติเลย แม่แหววก็อบที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ สองนาที แล้วก็ลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะ เพื่อนๆดูให้แป้งสีขาวนะ สีปกติของเรานะ ให้มันเป็นแบบว่าสีน้ำตาลทองแบบนี้นะ แล้วค่อยเอาออกเนาะ จากนั้นนะคะก็พักตักพักบนตะแกรงนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทาน้ำเชื่อมนะคะ ด้านบนครัวซองเนาะ เพื่อให้มันมีความเงานะ เพราะว่าเราไม่ได้ทาไข่แดง เพราะฉะนั้นเวลาอบออกมาสีมันจะด้านๆนิดนึง เราก็ทาน้ำเชื่อมด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อบเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ที่เหลือเราก็เอาไปแค่เติมไส้นะ เพื่อนๆ ก็เลือกไส้ให้มันตรงกับสีเนาะ อย่างสีแดงก็จะอาจจะเป็นพวกแจม สตรอเบอรี่ แจมราสเบอรี่ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มัน relate กันเนาะ เดี๋ยวจะลองตัดดูโพรงด้านในนะคะ ตัวนี้เราจะลองตัดดูนะ อืม เสียงแบบว่ากรอบมาก โอเค เห็นเทนนี่นะ เราก็จะได้หน้าตาครัวซองหน้าตาแบบนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะจะเป็นตัวครัวซองสองสีนะ เดี๋ยวเราจะใส่กล่องนะ แพ็คนะคะ โอเค แล้วเรา ก็ใส่ตัวครัวซองของเราลงไปนะ ไซส์ใหญ่มาก อันนี้เป็นครัวซองไซส์จัมโบ้นะคะ จากนั้นนะเราจะไปพร้อมกับแยมนะคะ ทำเป็นแบบ homemade แยมหรือว่าจะเป็นแยมที่เราซื้อมาก็ได้เนาะ โอเค นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย อ่า แล้วเราก็จะทำการปิดฝากล่องนะ จะปิดได้หรือเปล่าเนาะ มีความแน่นเหมือนกันนะเนี่ย โอเค